ค่ะ สวัสดีค่ะ ทัศนาจันทัศนาวรพัฒนกิจนะคะ นางสาวไทยชลบุรี 2567 ค่ะ วันนี้ฮันนาก็เป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณคุณหมอนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีแค่ตัวฮันนาคนเดียวก็ยังมีนางสาวไทยน่านนะคะพี่ไอลา นางสาวไทยอ่างทองนะคะโฟกัส รวมถึงรองหนึ่งนางสาวไทยชลบุรีเช่นกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณคุณหมอเล็กมากๆค่ะที่เป็นผู้สนับสนุนนางสาวไทยของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะรวมถึง วันนี้ซีพีของเราก็มาด้วยแม่ดาค่ะ ค่ะ แม่ดากล่าวอะไร
ก็สวัสดีนะคะผู้ชมทางบ้าน ก็วันนี้รู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมชมโรงแรมเซ็นทารานะคะ ของที่พวกเราได้เก็บตัวนะคะทำกิจกรรมต่างๆ ให้น้องๆทุกคนได้ฝึกปรือความเก่งความสามารถนะคะ ประกวดเวทีนางสาวไทยนะคะระดับประเทศ น้องก็ได้ top ที่10นะคะ top 10นะคะ ทุกคนก็สวยและก็เก่งนะคะชลบุรีน่านอ่างทองนะคะ แล้วก็น้องอีกท่านหนึ่งก็เป็นรองหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็พาทีมน้องๆมากราบสวัสดีคุณหมอและขอบคุณคุณหมอ ที่เป็นหนึ่งกำลังใจแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มีความเมตตาและเอ็นดูน้องๆนะคะแต่ขอเชิญพบกับคุณหมอนะคะทันตแพทย์หญิงค่ะ
สวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงณัศลัยชัยจินดารัตน์นะคะ นายกสมาคมการท่องเที่ยวและบริการศรีราชาเกาะสีชังค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่น้องๆมาเยี่ยมเยียนโรงแรมที่เราเคยเก็บตัวกันเนาะโรงแรมเซ็นทาราสไลซ่าศรีราชาค่ะ แล้วนะวันนี้จากที่เราประสบความสำเร็จว่านางสาวไทยชลบุรีรวมถึงรองหนึ่งรองสองเราได้กระจายตัวไปเป็นนางสาวไทยของจังหวัดอื่นๆ แต่ว่าก็ยังมาเยี่ยมเยียนจังหวัดของเรานะคะ ก็เลยได้คุยกับท่านประธานว่าปีหน้าเนี่ยเราจะประกวดนางสาวไทยชลบุรีประมาณเดือนพฤศจิกนะคะ เพื่อว่าให้น้องๆมีเวลาเตรียมตัวเข้ากองใหญ่ค่ะ ก็พบกันนะคะ ประกวดนางสาวไทยทั่วประเทศค่ะ
คุณหมอเรียนเชิญ ค่ะเรียนเชิญมาสมัครเลยค่ะ
กุมภา2568 ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับกำลังใจและแรงสนับสนุนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เอามีหัว
รอหนึ่งรอสอง
สวยมาก
หนึ่งสองสาม ขออีกรูปนะการกระพริบตาไม่ได้ ขออีกรูปนะหนึ่งสองสาม
อีกไหม
เดี๋ยวขออีกรูปนะ ขออีกรูปนะครับ กดหนึ่งสองสาม
ไปได้ไปได้
หนึ่งสองสาม
ได้เหมือน 5 โมงเย็น
เดี๋ยวขออีกรูปนะเมื่อกี้ มันลั่น
ไปเลยทำไม่ได้นะ
สอง
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
นั่นแหละ
แค่นั่งแค่ท่านั่งก็ได้
นั่งเองก็นั่งเอง
นั่งเป็นด้วย
ได้
เตรียมไปไหนก็ไม่รู้
หนึ่งสองสาม ขออีกภาพนะ สักครู่นะ หนึ่งสองสาม
โอ้ ท่านี้เลย
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
กินแบบนี้ลูกหมูครับหมู ได้ไหม
ได้ กินเลย
หน้าไป
ได้ขอหัวใจหน่อย ดีครับ ครับ
ได้ไหม ได้ไหม โฟกัสได้
สวยค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ได้ค่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ท่านประธานคนตาย
อีกทีเป็นงาน ครับ
หัวใจ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
วิดีโอก็บอกนะ
เราถ่ายอยู่แล้วเอาวิดีโอเลยพร้อม
นับเลยหนึ่งสองสาม
ครับ ครับพร้อมครับยิ้มได้ครับอันนี้ภาพเคลื่อนไหวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ได้ครับ ยิ้มได้ครับ เคลื่อนไหวครับภาพเคลื่อนไหวครับ
ใจหอย
ครับขอบคุณนะครับ